นักข่าวออกหน้าก่อนระวังรถนะครับ
โอ้ยเพิ่งเล่นนะ
ใช่ นักข่าวออกหน้าก่อนเราตาม
พอ
ไปก่อนเลยครับไปก่อนเลย เดี๋ยว ติดได้ชน ดัง เขาไหนที่สามเขาที่เดี๋ยว เขาออกก่อนให้เขาออกก่อนของเรา
พี่ไปก่อนเลยไปก่อนเลยครับ
หายหัวเขาไหนนะ
พี่ชายช่วยนั่งหน่อยได้ไหม ขอบคุณครับ